เมื่อเธอเป็นแค่แฟน
น้องลีโอมีงานพิธีกรไหมครับช่วงนี้ยังไม่มีครับพูดยังไม่ชัดเลยแม่ สวัสดีครับคิดถึงนะครับจากสงขลาขอให้หนูเฮงๆรวยๆนะครับ leo มีแต่ โทรศัพท์มีแต่ leo รูปพักหน้าจอก็รูป leo ชื่นใจขอบคุณมากๆนะครับแบบนึงนะงูนั่งทับแขน
เห็นผิวน้องดำก็อย่าซ้ำเติม
สวัสดี leo พี่โอนะครับเพิ่งได้เจอสดๆปกติอะไรนะปกติ
ซ้ำ ซ้ำเติมตัวน้องได้
ตามดูย้อนหลังตลอด
ไหม
ว่าไม่ตรงกันสักที
ดำแค่ภายนอก
สวัสดีครับพี่โอ
ขอบอกให้ดูที
ชม่จาก
ใจ ดำนอกขาวใน แถมใจนั้นยังเหลี่ยมทอง หาคนรักใครทำไมไม่มี
ทำไมมันไม่ตรง ไม่มี
ไม่มีคนที่จะมอง ไม่สวยหรือไร หัวใจจึงไร้คนจอง
ตอนนี้ปรับกล้องเล่นอยู่นะตอนนี้เห็นเงียบๆนะ
หน้ามองตัวน้องเป็นแค่
ปรับกล้องเล่นอยู่ ติดตามน้องเรวมาตลอดคนยุทธยารออยู่นะจ๊ะ
คนดำ
อยู่บุรีรัมย์เหรอ บุรีรัมย์เคยผ่านแต่ว่าไม่เคยได้อยู่เที่ยว
ผู้ชายชอบ
วันที่ 4 เดือนหน้าเจอกันนะครับนครสวรรค์
รักน้อยก็ควร ไม่ทำให้
ไปร่วมทำบุญกันนะครับผมแล้วก็มาฟังเพลงนะครับกับน้องลีโอกับพี่ซันเหมือนเดิม
เช้าค่ำจะเฝ้า
อยากให้น้องลีโอมีงานที่บ้านฟ้าอีกจังเลยโอ้ยน่าจะรอนานนะว่าบ้านฟ้าเนี่ย
สนใจ
นานๆ
ละก็มาขอเป็นแฟน
มีงานที ชมจากภูเก็ตครับ
เป็นแฟนเป็นแฟนกับน้อง
มาทำกับข้าวค่ะตุ๋นเนื้อวัวเอ็นแก้วโอ้น่ากินนะฮะ
หนาวลมอม
รอลีโอมาภูเก็ตครับได้ครับผม
ฟ้าก็ต้องทิ้ง
ไปเที่ยวไหนครับไม่ได้ไปครับผมวันนี้ไปอัดรายการงานแต่เช้าแล้วก็เพิ่ง เดินทางกลับนะ
มา
ได้พักผ่อนวันหนึ่งนะฮะแล้วก็วันพุธก็อัดรายการต่อมาวันนี้นะฮะ เรามหาลัยวัวชน พอดีวันนั้นอ่ะจะเล่าให้ฟัง คือวันนั้นอ่ะไม่มีคิวร้องคู่กับพี่ซันเมื่อวานอ่ะ พอดีไปถึงปุ๊บ พี่ซันให้ร้องคู่กับพี่ซันแบบ เพลงสุดท้ายเพลงมหาลัยวัวชนแบบ ผมก็นั่งอยู่ในห้องแหละห้องเต็มตัวห้องของพี่ซันอ่ะห้องที่พี่ซันใช้ไลฟ์สดนั่นแหละ พี่ซันจัดไว้เตรียมแบบรับแขกรับศิลปินในห้องนั้น ผมก็นั่ง ซ้อมเพลงนะ แล้วก็มีที่จริงอ่ะเตรียมเพลงนี้ไปแม่ ที่งานพี่ซันอ่ะเตรียมประมาณ3เพลงก็คือขอลา แม่ดอกบัวแดงแล้วก็แนวหน้าลาแฟนที่จริงมีให้ฉันตายก่อนที่รักด้วยแต่ว่าตัดออกไปเลยเนี่ยตัดออกไป2เพลงเหลือขอลากับแม่ดอกบัวแดง ทีนี้พอมาหน้างานปุ๊บเป็นคนขอเพลงหน้าทองของพี่โจอี้ ผมก็ ไม่ได้ซ้อมมาไงก็แบบจำเนื้อไม่ได้ไม่ค่อยแม่นเนื้อ แล้วเขาบอกว่าตอนแรกก็คือได้เพิ่มเป็นหน้าทองอีกกลายเป็น3เพลงใช่ไหมแต่พอถึงงานจริงๆเนี่ย พี่ซันก็ให้ร้องเพลงเพิ่มอีกก็คือร้องคู่กับพี่ซันนั่นแหละมหาลัยเยาวชนที่ทุกคนได้เห็นกัน และทีนี้ก็ ทีเนี้ยพองานเริ่มใช่ไหมมีคนเริ่มร้อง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 ว่ามีนักร้องหลายคนไงแล้วเวลาเนี่ยมันเริ่มไม่ทันแล้วเพราะที่จริงอะตั้งเป้าว่าจะเสร็จ 3 ทุ่ม เสร็จ 3 ทุ่มใช่ไหม ทีเนี้ย มันดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วเพราะนักร้องเยอะมากไหนจะคุยไหนร้องเพลงอีกสวัสดีครับพี่ฟ้ามูมูนี่มูมูนี่อีกใช่ไหมทีเนี้ยก็เลยตัดเพลงออกไปเพลงนึง ทีเนี้ยตัดแม่ดอกบัวแดงออกก็คือเป็นเพลงที่ซ้อมมาแหละว่ามีคนขอนาหน้าท้องอยากฟังน้องเลโอร้องก็เลย ร้องให้ฟังนะฮะวันนั้นก็ ตอนนั้นผมขึ้นต่อพี่หลิวอาจารย์ยานะก็ ทำไงดีวะนั่งคิดอยู่ วันนึงเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเล่าต่อ นี่คิดไม่ออกแล้วต้องทำไงพอนั่งท่องไปมันจำสลับท่อนกันอ่ะไอ้ท่อนแรกๆด้วยความที่เราไม่ได้ซ้อมมาเนาะ ทีนี้ก็จดเลยเอาปากกาหาปากกามาจดใส่มือ <laughs> จดใส่มือจริงๆนะแล้ววันนั้นจดใส่มือใช่ไหมพอไปร้องจริงผมก็สลับท่อนนะแต่ว่าก็ร้องต่อไปแหละไม่รู้มีใครจับได้หรือเปล่า แบบ นะแล้วก็เพลงมหาลัยเยาวชนอีกตอนนี้อยู่ค่ายไหนคะอยู่ค่ายเรคคอร์ดจ้ะ ปั่นเพลงของน้องเนี่ยเพิ่มเยอะทุกวันเลยขอบคุณครับโอ้ยหมู แต่ลูกชายสวัสดีครับแม่นุ้ยสวัสดีครับ เมื่อคืนรอลีโอนานมากแต่ก็รอฮะก็เป็น เรียกว่าอะไรรองท้ายเนี่ยขึ้นรองท้ายของร้องเพลงแล้วก็สนุกกับพี่ซันต่อ สนุกสนานนะเมื่อวาน เสร็จเดี๋ยวดนตรีสดปุ๊บก็ ลิเกต่อเลย อลังการมาก เทพดำรงวงศ์สะทร มาใต้ร้องมหาลัยเยาวชนด้วยนะครับ เวลาขึ้นเวทีองค์ลงทุกครั้งเด็กสังขางามมากครับ เก่งมากลูกร้องโดยไม่ต้องซ้อมก็เพราะซ้อมแม่ไม่ได้ซ้อมก่อนไม่ได้ซ้อมก่อนมาก็คือไม่ได้เตรียมตัวมาแต่ซ้อมถ้ามีเวลาก็ซ้อมข้างล่างก่อนอยู่ดีฮะแต่มันก็ไม่โอเคไม่พอดีหรอก แม่ขอให้ลูกมีงานเข้ามาเยอะนะครับ ไปได้ครอบครัวขอให้ รวยๆเฮงปังๆเจริญเจริญบอกแม่เพนอย่าซิ่งนะครับผมไม่ซิ่งเลยครับเมื่อวานนี่120 120มา เหยียบอยู่ทางด่วน ไม่ไหว โอ้ ไม่อยากเห็น ไม่อยากเห็นมองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย มองแม่มองแม่ เฮ้ยเฮ้ยตื่น เฮ้ย นึกว่าจะเล่นลิเกด้วยโอ้ยเล่นลิเกด้วยผมคง นอนหลับไม่ตื่นแน่เลย ยินดีที่ได้รู้จักเราชื่อจ๊ะนะจ๊ะ น่ารักมากๆครับ เที่ยวสวนนกหรือเปล่าไม่ได้ไปครับเมื่อวานไปทำบุญที่วัดโคเฉยๆ เมื่อคืนดูลูกจนจบน่ารักมากๆครับขอบคุณครับเย็นนี้ชิงดาวไหมลูกรอติดตามดูครับแม่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ไหม เมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ติดตามครับผมช่วงนี้ก็ บอกเลยว่าติดตามอย่างเดียวนะครับผมไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าอยากให้ทุกคนลุ้นแล้วก็ติดตามนะจะได้สนุกแม่การที่เราไม่รู้อะไรก่อนเนี่ยมันจะแบบ มันไม่เซอร์ไพรส์แม่ มันจะลดแบบความอยากรู้ลงละแบบเรารู้แล้วว่าน้องเราจะมีเพลงใหม่ ไว้แบบลุ้นปุ๊บลุ้น เราจะไม่ลุ้นก่อนเราจะไม่เรียกว่าอะไรดิ เราจะไม่ดีใจแล้วก็ลุ้นก่อนเป็นเดือนแบบ ประมาณสัปดาห์หนึ่ง 4-5 วัน 3 วันอย่างเงี้ย บอกเลยในประมาณนั้น ป้าดูตอนประกวดย้อนหลังทุกๆวันเลย วันละหลายๆครั้งด้วยโอ้ขอบคุณครับ ไม่มาละ
มันจะไม่นี่เหรอ คอมันจะไม่นี่เหรอ
เสียงเพลงขับขานเบิกบานร่มรื่นไปข้างหลังที่
วันนี้ น้องมันเต็มหมดเลยของ ว่า
ไม่ฮะ
ตื่นได้แล้วลูก
ต้องรถบรรทุกแล้ว
น้ำลายหยดน้ำลายย้อยโอ้ยเอาเร็วๆป้าจะขับรถแล้วลูก
รถกระบะไม่ไหวแล้ว
อย่าให้มันคว่ำนะ
รถกระบะไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้องบรรทุกแล้วตอนนี้ต่อพ่วงเลยประมาณสัก20 ล้อ รถไฟดีไหม พี่ดูจากเมืองหนาน
พม่าเปล่า
เมืองหนานจริง
น่าน
หนานจริงประเทศจีนใช่ประเทศจีน้
จริงเหรอ โอ
พี่นะคะ ดูจาก ประเทศจีนด้วยไกลเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับ จะมีผลงานกับโฟกัสเหรอลูก
ระวังขึ้นนะลูก ลองโชว์
ตอนแรกก็กะว่าจะไม่บอกแหละอยากจะแบบเซอร์ไพรส์แต่ว่ามีหลายๆคนมาละ
ถ้าเราโชว์ขึ้นนะลูก
มีหลายๆคนเขาเกริ่นมาละก็ต้องฝากเลยแล้วกันนะครับผม
รอติดตาม
ก็ฝากติดตามนะครับผมว่าแป๊บนึงมัน
ทำไมเขาไม่ฟัง
<laughs> แม่ถอยรถ มันตีดตีดตีด เสียงตีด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 นะฮะ รถตู้ครับอ๋อรถตู้ก็พอละฮะ ผมนึกว่ารถ พี่ดูจากเมือง หนาน จริงจากประเทศจีนตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
น้ำจริง
ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับอะไรเห็นเต้นกับโฟกัสสายแดงทั้งคู่เลยก็จะมีโปรเจกต์นะครับ
มีด้วยเหรอ
เป็นผลงานนะครับให้ทุกคนได้ติดตามจากยุ้งข้าวนะครับผมว่าน้องลีโอกับพี่โฟกัสเนี่ยจะนำเสนออะไรกับแม่ๆทุกคนได้ดูบ้างนะครับติดตามนะครับผมบอกแค่นี้นะ
ติดตามนะ
เดี๋ยวมันจะไม่สนุกอย่างที่น้องลีโอบอก ทุกคนจะได้แบบรู้ว่าเอ๊ะทำอะไรตีดๆอีกอะ อนาคตซื้อรถบ้านเลยนะฮะอ๋อคือเราจะไม่อยู่บ้านที่เป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมเราจะไปทุกที่เลยใช่ไหมฮะ
เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่รถบ้าน รถบ้านนี่ต้องเป็น รถแบบใครเคยดูเบนเทนไหม
อันนี้เลื่อน
รถปูแม็ก
อันนี้เลื่อนไหม กดเลื่อนเลื่อน
เลื่อน แต่ประตูเปิดแบบไหนวะนะ
นั่นแหละมันไม่เหมือน
อ๋อน่าจะเลื่อนเหมือนกัน
แต่ข้างหน้ามันเหมือน
เดี๋ยวเต้นสวย
ซูเปอร์แมนเลย
ไม่มีอ๋อเป็นรถนอกอ่ะ
มันเหมือนรถแดง รถนอก
เป็น ดูจากพารากอน พารากอนนี่ที่เป็น อันนี้ใช่ไหมดูจากห้างเลยพารากอนถึงบ้านแล้วนะครับแม่รัก ดูสิชอบดูการ์ตูนแต่เบนเทนนี่เป็นการ์ตูนบอกยุคได้เลยนะว่าเราอยู่ไหนว่าเราอยู่ยุคไหน ใช่ไหมเบนเทนมันมาตั้งแต่ตอนไหนวะตอนที่ผมเป็นเด็กไหมน่าจะตอนนั้นแหละ เบนเทนนี่น่าจะเพิ่งมาหรือเปล่าวะ
เป็นเทนล่ะเธอก็ตั้งตอน10 ขวบเอ้ย
อ๋อเพิ่งมา
7 ขวบเธอก็ฮิตมัน
ตอน 7อ๋อเพิ่งฮิตตอน7
เธอก็
ขวบอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเขาออกมานานแล้วแหละแต่เธอเล่น
แต่ เพิ่งฮิต ไม่คนอื่นสิ
ไม่
เพราะ7 ขวบเพิ่งรู้เรื่องเองมั้ง
โอ้โห
ออกจากไลฟ์สดก่อนนะครับครับโชคดีครับผมพักผ่อนมาดูจากสุราษฎร์ครับลูก สวัสดีทุกคนนะครับผมจากสารทุกแดนเลยนะครับผมทุกที่มาติดตามลูกตลอดนะครับผมน่ารักมากๆลาดพร้าวฝนตกแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไปก่อนนะโปเนียว ออกมาก่อนโปเนียว มาก่อนสตูดิโอคิบิอีกก่อนเนี่ย ใช่ไหมโปเนียวโปเนียวใช่นี่ไหมเรื่องนี้ไหม โปเนียวนี่เรื่องอะไรนะไอโตโตโร่ไหมไม่ใช่ดิ โปเนียวตัวอะไรนะอ๋อโปเนียวคือปลา ที่มาอยู่กับเด็ก สนุกเรื่องของสตูคิมินี่บอกเลยว่าสนุกหลายเรื่อง เป็นการ์ตูนพักสมองนะแล้วก็ ภาพดีด้วยเราดูผลงานน้องใหม่นะครับขอบคุณครับย่าถามตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอครับเป็นเด็กอายุ18ครับผมหรือผู้ใหญ่อายุ18ดิ เรียกว่าอยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้วกันนะครับผม แม่ดูจนลูกชายบอกลูกแม่อยู่นี่ สุขุมวิทฝนตกครับ อย่าฟังน้องร้องเพลงลูกทุ่งเลขท้าย แต่น้องโยเลขสี่อย่าพลีพรามผู้สาวขาเลาะให้เหมาะต้องเลข3นี่ เด็ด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 เลขเด็ดเด็ดเด็ดลูกทุ่งเลขท้ายนี่ต้องถูกนะวันนี้หวยออกด้วย พระราม3ตกอยู่ครับตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนนะเดี๋ยวหน้าฝนหมดก็เป็นหน้าหนาว หน้าหนาวปีนี้นะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับรักและคิดถึง เจอกันวันที่4นะครับเลขท้าย44จ้างวดนี้ ท้าย3ตัวแล้วแม่อยากให้หนูเป็นเด็กไม่อยากให้โตเลย stop time เลยแม่ ติดตามลูกตั้งแต่ เพลงแรกจนถึง200สมัย ขอบคุณมากๆครับผมฟังครบทุกเพลงไหมนะ